สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
3Chi Family ให้ความรู้แฝงความสนุก
ให้ความรู้
ครบทุกรสสำหรับทุกคนในครอบครัว
สำหรับทุกคนในครอบครัว วันนี้เราจะทำ
เราจะทำอะไรกัน
ไม่รู้อะ
เทียนอะไร เทียนเจ วันนี้เราจะทำเทียนเจ เย้ โอเค อันนี้นะคะ มาม่าซื้อชุดทำเทียนเจลนะคะ มาจากใน Shopee นะคะ เดี๋ยวมาม่าจะขึ้นชื่อร้านเอาไว้ให้นะคะ ก็เขาก็จะมาม่าซื้อมา2ชุด เนี่ยค่ะ เขาจะใส่กล่องอย่างนี้มาให้ ในกล่องนะคะ ก็จะมี ในกล่องก็จะมีแก้วแบบนี้2ใบ มีตัวเทียนเจลนะคะ ที่เป็นก้อนแบบนี้ และข้างในก็จะเป็นแบบ อุปกรณ์ตกแต่ง ก็จะมีก้านของเทียนนะคะ เนี่ย แล้วก็มีทรายสีสี มีทรายสีสี มีหิน มีเปลือกหอย นี่ ให้เราตกแต่งนะคะ หรือเราจะหาอะไรมาใส่เพิ่มก็ได้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ วิธีการทำนะคะ เราก็ขั้นแรกเราแกะออกมาจากกล่องใช่ไหมคะ เราก็เอาแก้วเนี่ยไปล้างทำความสะอาดแล้วก็เช็ดให้แห้งก่อนนะคะ แล้วจากนั้นเราก็จะมาติดไส้เทียนกัน
พรุ่งนี้พี่ชิวเคยเห็นแล้วนะที่โรงเรียน
ใช่ เรามาติดไส้เทียนกันนะจ๊ะ
ปัญหาเล็กๆน้อยๆก็คือเหมือนว่าต้องตัดตรงนี้นิดนึง
นี่ไงเอามาติดสอดเข้าไป
เราต้องสอดทางข้างหลังมา
นี่ ติดไว้ สอดทำไมข้างหลัง
เพราะว่าทางข้างหน้า ได้เวลาใส่ทรายแล้ว
ตอนนี้นะคะ เราติดไส้เทียนกับแก้วเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คราวนี้เราก็เอาจะใส่ทรายนะคะ ลงไปในแก้วเป็นชั้นๆลงไปนะ puchi กับ kinchi เริ่มเลย เดี๋ยว nachi เขาอยากทำด้วยเดี๋ยวมานิดนึงลูกนิดนึง มา สวยเลย
มามาเอาไป
โอเคเดี๋ยวให้ nachi ตกแต่งสวยไหมคะเดี๋ยว ใส่หอยลงไปลูก ใส่ลงไปค่ะ ใส่หอย ใส่ลงไปอีกอันนึง ใส่ลงไปไม่ให้กิน <laughs> nachi จะเอาเข้าปาก ใส่หอยลงไปใส่ในนี้
มาของกินนี่ใกล้จะเสร็จแล้วอ่ะ
ได้ หยิบไม่ขึ้น
มามาสวยใช่ไหมเลยอ่ะ
สวยเหรอ ใส่อีก nachi ใส่อีกค่ะ มันไม่ออกมันไม่หลุดจากมือ
มามาสวยอ่ะ
ครับ kinchi ใส่นี่ใส่หอยลงไปด้วย
หอยเหรอ
สวย ใส่ไปให้หมดเลย อันนี้นะคะเป็นเทียนเจลนะคะมันเป็นแบบเหมือนเจลาตินเหรอ ไม่รู้มันเป็นก้อนๆอะแต่ว่าเนี่ย เดี๋ยวเราต้องเอาไปตั้งเตานะคะให้มันร้อนใช้ไฟอ่อนๆให้มันละลายแล้วเดี๋ยวเราก็มาเทใส่แก้ว ไปกันเลย ก้อนหนึ่งนะคะเดี๋ยวเราเอาไปตั้งไฟนะคะ ไปเลย
ใช่สิคะ
อันนี้นะคะเราเทียนเจลไปต้มแล้วนะคะเนี่ยเห็นไหมคะ เป็นละลายแล้วเป็นน้ำเลยแต่ว่ามันจะร้อนนะคะอันนี้ต้องให้ผู้ใหญ่ทำนะคะเด็กทำเองไม่ได้มาเรามาเทกันเลยอันนี้นะคะเดี๋ยวเราก็จะตั้งทิ้งเอาไว้อย่างนี้นะคะให้มันเย็นก่อนนะคะสมมุติว่าถ้ากาวไม่ใช่กาวถ้าไอตัวเทียนนะคะมันเริ่มหนืดๆขึ้นมานะใครจะใส่แบบปลาหรือแบบให้ปลามันลอยอยู่อะไรเงี้ยก็พอมันเริ่มหนืดก็ใส่ปลาแล้วกดลงไปเลยมันจะเหมือนปลาลอยอยู่อะไรเงี้ย โอเค อันนี้เดี๋ยวเรารอดูว่าเสร็จแล้วจะเป็นยังไงนะคะ Happy birthday to you. Happy birthday puchi. Happy birthday, happy birthday, happy birthday puchi. Happy birthday puchi. Happy birthday puchi. Happy birthday, happy birthday, happy birthday puchi. Happy birthday to Happy birthday
Happy birthday, happy birthday,
Happy birthday
Puchi.
เดี๋ยว Happy birthday
Happy
Happy birthday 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 Happy birthday
Happy
Happy birthday Happy birthday Happy birthday
Happy birthday
เป่าเลยลูกมา
อ่ะเป่าแล้วเป่าแล้ว
เอาเปล่า
เป่าแล้วเป่าแล้วเป่าแล้ว
เอา เอาหอมหอมหอมมาม่าด้วยหอมมาม่าด้วย
หอมมาด้วย
หอมกงยังหอมกงยัง
หอมกงหอมกง
โอเค
การทำเทียนเจลนะคะ คือเป็นแบบกิจกรรมที่สร้างสรรค์นะคะทำให้เด็กๆแบบสนุกแล้วก็มีความสุขในการทำแล้วก็มีการพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กกล้ามเนื้อ มัดใหญ่ มัดใหญ่ด้วยไหม กล้ามเนื้อมัดเล็กอย่างเดียวแล้วกันนะคะ โอเค อันนี้นะคะหมอมาซื้อพวกวัสดุอุปกรณ์นะคะ มาจากใน Shopee เดี๋ยวมาจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ใต้ description นะคะ โอเค ใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้ 3Chi Family ด้วยค่ะ